ขอบคุณนะครับผมพี่พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะขอบคุณมากฮะที่ส่งคำถามเข้ามาครับยังมีหลายคำถามอยู่ที่ยังส่งให้ไม่ทันนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องณิชาตอบแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวให้ทางทีม พี อาร์ ติดต่อกลับไปนะฮะกับคำตอบของคำถามที่ส่งเข้ามานะครับผมขอบคุณมากนะฮะต่อเนื่องกันเลยครับกับน้องต่อธนภพครับโอเค
สวัสดีครับ
ครับพี่ต่อนะฮะมาเล่นหนังเรื่อง GhostLab ฉีกกฎทดลองผีได้ยังไงฮะ
ครับ
เล่าหน่อย
ก็ถ้าตามหลักก็คือมา cast นะฮะ วิธีการ <laughs> พูดเล่นครับ ก็คือจริงๆแล้วผมได้รับโอกาสจากทางพี่ก๊อฟเนี่ยแหละครับผมเป็นผมเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ถูกเรียกตัวมา cast แล้วก็มีโอกาสที่ดีมากๆ คือ ผมได้ cast ทั้งสองบท แต่นี่เป็นโปรเจกต์แรกที่ผมมีเป้าในใจตัวเองว่าตั้งแต่ผมเห็นว่าผมต้อง cast สองบท แต่ผมดันมีเป้าให้ตัวเองอะแค่บทเดียว อะไรอย่างนี้ครับ
ว้าว น่าสนใจเลยนะฮะอ่ะคำถามที่สองครับ เห็นบอกว่าบทหมอวีท้าทายมาก ต่างจากตัวเองทุกอย่าง เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ คือ คือจริงๆผมว่ามัน มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียแหละครับผม คือ เอ่อ พอ พอหมอวีเป็นคนที่ต่างกับเราแทบจะทุกอย่างเลยอะครับ ข้อเสียมันคือเราจะไม่ค่อยเข้าใจความคิดของคนแบบนี้ แต่ข้อดีมันคืออย่างน้อยอะ ผมจะชัวร์ว่าอะไรที่มันเข้าใกล้ตัวเองมันจะไม่ใช่วี มันก็จะเป็นตัวทั้งตัวตรวจคำตอบ และเป็นตัวที่ drive ให้ผมจะต้องทำการบ้านหนักขึ้น เข้าไปศึกษาอะไรต่างๆ รวมถึงปมของตัวละครตัวเนี้ยมันมีมากกว่าการที่เขาไม่เหมือนผม มันยังมีอะไรที่ผมแบบซ่อนเป็น detail ไว้ให้คนดูอีกเยอะเลยฮะ ที่ผมแบบพยายามดั้นด้นไปศึกษาทั้งกับพี่ๆที่เป็นหมอจริงๆ หมอเฉพาะทางโรคบางอย่างที่ผมสนใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเล่นแล้วผมแบบสนุกมากเลยครับ สนุกมากจริงๆครับ
ครับผมอยากให้เล่าถึงการได้ร่วมงานกับน้องไอซ์และน้องณิชาครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ เอ่อ ยังไงดี สนุกนะครับ ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย แล้วก็เก่งทั้งคู่เลยฮะ เก่งมากจริงๆ ผมรู้สึกว่าเป็นโชคดีของผมมั้งฮะ เพราะว่าผมว่าหนังเรื่องนี้ผม ผมจะไม่สามารถทำได้เต็มที่ได้ขนาดนี้เลย ถ้าเราขาด เอ่อ partner ใน ในการแสดงที่ดี ซึ่งไอซ์กับณิชาทำหน้าที่นั้นได้ ได้ perfect เลยสำหรับผมนะฮะ ใน ในโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่เขาเป็นทั้ง ทั้งน้อง เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้ง partner ที่ ที่ดี แล้วมันทำให้การทำงานเรื่องนี้มัน มัน flow แล้วมันก็มีความสุขมากๆ แล้วก็คาดว่าวันนี้เมื่อเราได้เห็นหนังจริง เราก็จะมีความสุขเช่นกันครับ
อืมเนาะเมื่อกี้เห็นพูดถึงแบบอยากเล่นกับ Green Screen ใช่ไหมฮะการเล่นกับ
ครับ
Green Screen ท้าทายยังไง
ผมว่ามันคือสไตล์การเล่นแบบ มันเป็นปลายเปิดฮะ คือเราจะเล่นก่อนคุยหรือเราจะคุยก่อนเล่นก็ได้ แล้วมันก็มีความเป็นการเดาใจคนทำเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนกับมีสอง part นะฮะ หน้าที่นักแสดงเราคือมีหน้าที่จินตนาการไปให้ถึงจุดที่มันควรจะเป็น แต่มันก็จะมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เป็น key หลักสำคัญเลยคือคนที่เขาเขียน ซี จี ซึ่งถ้าเป็นแบบที่เราไม่ได้คุยกันก่อน เราก็จะไม่รู้ว่าภาพในผ้าสีเขียวที่เรากำลังอยู่ตรงนั้นน่ะ มันออกมาเป็นแบบไหน หรือถ้าเกิดคุยมาก่อนเนี้ย เราก็จะไม่แน่ใจอีก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าภาพที่เขาพูดกับภาพที่เราคิดมันตรงกันไหม ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมัน challenge มากตรงที่ว่า เรากำลังเล่นกับของที่มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราอะ แต่เรากำลังเล่นให้คนรู้ว่ามันอยู่ตรงหน้าเราจริงๆ แล้วก็ ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการถ่ายทำที่ทำให้นักแสดงปล่อยของได้เต็มที่ฮะสำหรับผมนะ คือ คือเรามีพลังเท่าไหร่เรากดไปเลยฮะ เอาให้หมดแม็กครับ
เยี่ยมเลยครับ เห็นบอกว่าในการแสดงเรื่องนี้ทุ่มเทเล่นจริงทุกอย่างจนทีมงานต้องห้าม <laughs> คืออะไรครับ
เอ่อ อันนี้เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ข้อดีอย่างเดียวนะฮะ ก็คือจริงๆผมเป็นคนติด ติดอะไรที่แบบ เอ่อ สมมุติว่ามีสตันท์แมนให้ ถ้าไม่สุดจริงๆ ผมมักจะเล่นด้วยตัวเอง แม้จะเป็นซีนที่สุ่มเสี่ยงมากๆ และอันตราย หรือ อันนี้ข้อเสียผมเอง ผม ผมเฉลยให้เลย ผมเป็นคนไม่ชอบใส่ safety ฮะ คือ safety พอมันรัดตัวเราเพื่อให้เราปลอดภัยอะ แต่สำหรับผมเมื่อมันมีอะไรมารัดตัว มันเหมือนกับผมกำลังถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว อะไรบางอย่าง แล้วมันจะแบบทำให้ผมแบบฟรีไม่ได้ ซึ่งมัน มันก็เป็นข้อเสีย แต่ข้อดีมันคือผมดันอยู่ในทีมงานที่ ที่แข็งแกร่งแล้วก็ดีอะฮะ เพราะฉะนั้นการถ่ายทำเนี่ยมันเลยออกมาค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วทุกครั้งที่ผมเล่นจริงอะ เมื่อมันเกิดการเสี่ยงมากๆเมื่อไหร่ มันก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างเพื่อเข้ามาเสริมเพื่อให้ลดความเสี่ยงนั้นลงอะไรเงี้ยครับ
อืม เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ทีมงานระดับโลกเข้ามาร่วมงานทั้งสกอร์เพลงภาพแล้วก็ต่างๆด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ครับ เป็นเกียรติแล้วกันครับ เพราะว่าสำหรับคนระดับนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน หมายถึงว่าใน ในโปรเจกต์ก่อนหน้าๆ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาถือว่าเป็นเกียรติ แล้วก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในชิ้นงานของพี่ๆเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่บิวคนที่ทำสกอร์เพลงต่างๆ เพราะว่าเกมที่พี่เคยทำมาก็เป็นเกมที่ผมเคยเล่น พวก God of War หรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นคนที่ทำเพลงเหล่านั้นมารวมถึง พี่ปั๊บด้วยเป็นเอ่อ gaffer ของเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเป็นตากล้องสองของ Spike Lee มาแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ปั๊บก็หลังจากถ่าย GhostLab เสร็จก็ไปต่อเลยที่อเมริกากำลังทำงานเป็นกล้องสองอยู่กับมาร์ตินมาร์ตินมาร์ตินอะไรนะพี่สกอร์เซซีครับใช่
อืม
ครับ
เยี่ยมเลยครับผมอ่ะนอกจากเรื่อง GhostLab บ้างนะ
ครับ
ช่วงโควิดอยู่บ้านทำอะไรบ้างครับ
โอ้โหเยอะมากๆครับจริงๆแล้วชอบที่สังคมนี้คิดคำว่า new normal ออกมานะฮะเพราะว่าตัวผมเองก็ก็ turning สู่ชีวิตแบบ new normal ไปแล้วเอ่อเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนลำบากแต่ว่ามันมันเป็นยุคแห่งการปรับตัวจริงๆอะฮะเพราะว่าแม้แต่ตัวผมเองก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดเรื่องว่าตัวเองต้องปรับตัวอะไรเลยแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็เลือกที่จะปรับตัวแล้วคือคือไม่ไม่ไม่อยากให้มองว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นข้อเสียอย่างเดียวผมรู้สึกว่ามันทำให้ให้คนเราเติบโตขึ้นด้วยในระหว่างทางที่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ล็อกดาวน์ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ผมว่าผมเอาเวลาที่ตัวเองไม่ได้ทำงานเนี่ยไปทำตัวเองให้เป็นประโยชน์นะฮะเช่นผมได้เรียนรู้สิ่งที่อาจจะไม่เกี่ยวกับอาชีพนักแสดงของผมเลยเพิ่มขึ้นหรือผมก็เป็นแบบณิชาครับเป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมสิงอยู่ใน Netflix ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ที่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นใหม่ผมก็จะเริ่มซึ่งต้องขอบคุณ Netflix บอกเลยว่าสารคดีต่างๆของคุณเนี่ยเป็นแหล่งความรู้ชั้นดีที่ผมเสพจนแบบตาแห้งอะฮะ <laughs> ดูจนแบบสุดๆไปเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่อยู่อยู่ราวๆนี้ครับผมในช่วงกักตัวฮะ
เยี่ยมเลย และเห็นว่าล่าสุดไปร่วมงานกับวง Potato ใน เอ็ม วีเพลงหมดความหมาย
อ่า
โอ้โหรับบทดราม่าพาเพลงติดอันดับหนึ่ง
ครับ
YouTube เลย รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ จริงๆผมว่าเรื่องเรื่องเพลงอ่ะผมว่าเราต้องยกเครดิตให้กับวงเนาะผมว่าจริงๆแล้วที่มันเป็นอันดับหนึ่งได้มันอาจจะเพราะว่าเพลงดีและมันเป็นข้อมัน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 เป็นเอ่อความรู้สึกดีๆที่พวกพี่เขามีให้เราแล้วชวนเรามาเล่นฮะผมว่าแบบก็ดีที่ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลงนี้เพราะว่าตอนที่เขาส่งเพลงมาผมก็ก็ชอบอะฮะแล้วก็ตกลงได้เลยตั้งแต่ฟังเพลงว่าไม่รู้ด้วยว่าต้องเล่น เอ็ม วี แบบไหนแต่ว่าพอฟังเพลงปั๊บผมรับเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ เร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างครับ
ก็เร็วนี้เร็วที่สุดเลยก็คือคืนนี้ฮะประมาณสองทุ่มมี GhostLab ที่ Netflix นะฮะอย่าลืมแล้วก็เอ่อตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมหาทางให้สถานการณ์ดีขึ้นเพื่อที่จะเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับผมก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่ตอนนี้ทุกคนก็ safe safe กันไปก่อนนะฮะ ครับผม
ครับผมแหมเร็วนี้ก็
<chuckles> ครับ
แปด ชั่วโมงเลยนะ
ครับ
อ่ะฝากผลงานในอีก แปด ชั่วโมงนี้เลยครับสองทุ่มครับผมกับ GhostLab ครับ
เอ้า พอดีเลยโหยตอบรวมคำถามก็
<laughs>
เอ่อฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆที่ที่มานั่งคุยกันถึงแม้ผมจะไม่เห็นหน้าพวกพี่นะฮะ ฝาก GhostLab ฉีกกฎทดลองผีไปด้วย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หวังว่าจะเป็นความบันเทิงที่ดีให้กับทุกๆคนแล้วกันครับ ก็ ฝากเข้ามาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆ ฝากบอกต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ไปให้ไกลที่สุดในทุกๆช่องทางเลย ยังไงก็ ฝากให้กำลังใจผมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อธนภพนะครับ